วา้าลม,มีนี่ดูเออเอเอเอ่อมมือละเออโบอมบโบอมเด้อลม,มีนี่นะลมกับมีนะอู้ห้องเหนเลยลมมาหันลมมีมาหันลูกลมมีมา ลาลุมมี่ไหมืมลายลุมมี่嘛มา,าดยมาเดีไหนดูให้ใยไปๆเด้อนั่งเป็นย่างเป็นจะยืนเป็นเนาะยืนเป็นกอนแล้วก็ย่างเป็นแล้วก็เล่นเป็น เดีย๋ยวมามีพาร์ลินเดี๋ยว <laughs> มามีพาร์ลินไอมิวพาร์ลินบ้านบ้านหมกบานเนาะลูนนะูมีรถอีกได้มีรถบึนบึนอีกได้หมกบานก็บอกกะไรมูก็บอกกะไรลูพาร์ลินหันลูกก็ได้มูไหมเน่ลินมัวนเน่ลินหมกบานเน่คีสไลเดอร์เน่ มากบว่าเราก็ได้กินแนวแซ่บๆพร้อมเด้อนะบุรินหนูเอมิวเอมิวอย่างมีมูลินัมเด้ช่วยยายไปๆเด้อแล้วมามีก็ปะป่าจิพาลูกบุรินเด้อเหนื่ยอยใช่เถอะใช่เถอะ,อะ เอยลูกยางเฮียนบ้าละบ่ยเฮียนว้าละาเฮียนบ้าเป็นในลุลมนมามีบ่ที่เข้าใจกันเป็นว่าเษาเป็นลูกอะนเอ้ยเฮี้ยบาเป็น่ยนใบเด้อลมนอมีนะโดย แค่แข่ยวป้งเด้อแข่ยวป้งแล้ว<า>ได้กินแล้วแซ่บๆเด้อลูกกินข้าวแน่กินอย่างแน่กินบงนังไม้แน่มีแต่เนื้อแซ่บๆเด้อลูกเด้อเฮ้ยเฮ้ยห้าโอ้โอ,โอ,โอ้คือให้แม่ละบัดนี้ อยากนอนแล้วบอดูยางนอนแล้บอยากนอน,ล,อน,อน,อนล้วมามาให้ยังปไพุนนะเขาติเย็นใพุตมดสิมา,อาไอพุนนะกินปลาไปติเย็นพุนน้า ไม่ห้องนี้ทั้งหมดก็มาจื้อเมื่อสารบ่มันหงิงหอมเน,ะนะาะเนาะทั้งหวานทั้งมันทั้งหอมเนี่ยเค,คนะ้กหน้ามันโอรู้อยากกินเค,ค้กบ่กินบ่เคี้ยวเคี้ยวอันเคี้ยวป,ปร่งไปๆเด้อมันมีเอาเค้กให้กินเด้อเค,ค้กหวานๆแซ่บๆเด้อลูกเด้อเด้อ ลูกนี่ก็ลมเกงแน่เนาะเป็นวะอืมลูกมีอย่างอยากกินพิเศษบอนะอืมกันอัดคลิปอยู่นี่น้าลมกับลูกอยู่น้มนานมาลมเกงแน่มินน่ะอู้หึ น้อ yeah um ู้ว่สนใจเลย่าสนใจเนาะขาล้มกันสเป็น่นะเบิ้งเานี้ะเดะมันเบิ่งะนะเดอีมินเบิ่งอลไเดะให้ยังอยากให้ไอ่งเบิ่งลูกเบิ้งก็พอเนาะน้ามินน่ะมินกัเบิ่งละเดะใหยังมาและแม่ถ้าฟังอยู่มินเแม่น่ามัน ล้มไม่ลูกล้มสองสองง่าไหมล้มสองง่าไหม <c oughs> นาบูนาบ,บึงเนี่ยนาบูนาบึงแค <c oughs> ่ปีนหน้านี้ยปีนน้านี้ก็หน่อยฮึ <c oughs> ห่าวนอนนะจากมูงแล้วนี่นะเตะมูงตัวก็เขี้ยวเห็ดเวียงแม่หังชีอาบนะเออโอ้โอ้กระดูกกันโอ้ยเงี้โอ้ยโอ้เจ้าว่าได้ไดดีก็ได้ไฟเลยประยัดให้ลูกกินด้วยเถอเลย Belum sini elok, dia belum sini. Di oh, mana habis kau luar?